ครับ ตอนนี้ผมเจอปัญหานะครับเด้อ คือตอนนี้ปลาที่ผมเลี้ยงไว้นะครับผม ตายนะครับ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะสิน็อกน้ำนะครับผมเนาะ ปลาที่ผมเลี้ยงไว้คือปลาหมอนะครับ ปลาหมอชุมพร หรือปลาเข็งใหญ่แหละครับ มันบ่ได้ทนนะครับ มันบ่ได้ทนแบบสุเจ้าคิดเด้อครับเด้อ ไผคิดสิเลี้ยงปลาหมอชุมพรนี่นะครับ เข้าไปติดตามหรือเข้าไปเบิ่งคลิปผมได้เด้อครับเด้อ นะครับ ตอนนี้คือผมเจอปัญหาคือปลาตายนะครับ เนื่องจากฝนมันตกมา 2 มื้อนะครับ น้ำมันขึ้นเร็วนะครับ น้ำในสระผมนี่นะครับ มันขึ้นเร็วก็ทำให้ปลามันน็อกนะครับ ตอนนี้วิธีแก้คือ นี่แหละครับ เติมออกซิเจนให้มันนะครับผมเนาะ โอเคครับผม สวัสดีครับผมนะ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่อง Tanum Channel นะครับผม ตาหนุ่มมาอีกแล้วนะครับ กับมื้อนี้นะครับ ผมเจอปัญหานะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมปล่อยปลานะครับ เป็นปลาหมอชุมพรนะครับ คือผมปล่อยลงไปประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ คือตอนนี้ผมเจอปัญหานะครับ คือปลาน็อกน้ำครับ ตอนนี้ปลาเริ่มทยอยเริ่มตายเรื่อยๆนะครับผม สาเหตุเพราะว่าฝนตกมา 2-3 มื้อติดต่อกันนะครับผม นะครับ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะผมเจอปัญหา คือตอนนี้คือปลาหมอชุมพรที่ผมเลี้ยงไว้ในสระน้อยผมนั่นแหละ ตายนะครับ ตายเป็น 10 โตเลยครับผมเนาะ เดี๋ยวผมสิหาวิธีแก้ปัญหาครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ คือผมเจอปัญหาแล้วตอนนี้นะครับผม นะครับ ตอนนี้คือสระน้อยผมนะครับ คือตอนนี้คือน้ำเต็มเลยครับพี่น้อง คือน้ำเต็มเลย ฝนตกมา 2-3 มื้อนะครับ หรือน้ำมันซึมจากใต้ดินมานะครับ ทำให้ปลาตอนนี้นะครับ ปลาผมเริ่มน็อกน้ำนะครับผม เริ่มตายกองเลย เห็นบ่ครับนะ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งเลยครับนี่ เดี๋ยวผมสิเข้าไปทางใน ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดีๆเด้อครับเด้อ นะครับ คือตอนนี้คือผมบอกตรงๆนะครับ ผมเป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่ในการเลี้ยงปลาหมอนะครับ ปลาหมอชุมพรเฮานี่แหละครับผม ผมไปซื้อมาตัวละ 2 บาทเนาะครับ นี่ครับ ตัวละ 2 บาทมานี่ อันซื้อมาเลี้ยงปุ๊บนะครับ มีปัญหาครับ ผมปล่อยได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ตอนนี้นะ ปล่อยได้ 2 อาทิตย์นะครับ ฝนก็ตกซุมื้อนะครับ ตกมา 2-3 มื้อตกนะครับ แล้วก็น้ำซึมมาจากใต้ดินพร้อมนะครับ ทำให้ปลาตอนนี้ผมคาดว่านะครับ ปลาผมมันน่าสิน็อกน้ำนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้นี่ผมหว่านเกลือลงไปแล้วนะครับ พอดีว่าผมไปซื้อปูนขาวมาโรยบ่ทันนะครับผม ตอนนี้คือผมสิแก้ปัญหาโดยการต่อปั๊มไดโวนะครับ เพื่อเพิ่มออกซิเจนให้มันนะครับผม ตอนนี้น้องกำลังต่อไฟมานะ ไอต่อไฟเข้าปั๊มไดโวนะครับ เพื่อให้เฮาเติมอากาศลงไปนะครับ สาเหตุผมคิดว่าปัจจัยหลักเลยนะครับ น่าสิเกิดจากฝนที่มันตกลงมานะครับ ตกลงมา 2-3 มื้อติดต่อกันนะครับ ทำให้ปลามันน็อกน้ำขาดออกซิเจน มันก็น่าสิเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมปล่อยปลาลงไปนะครับ ปลามันก็บ่ได้เป็นหยังนะครับผม พอฝนตก 2 มื้อ 3 มื้อติดต่อกันนะครับ ปลามันสิเริ่มลอยคอแบบนี้ครับนี่ เริ่มลอยคอขึ้นมา มาฮุบอากาศแล้วมันบ่ลงไปนะครับ มันสิลอยคอขึ้นมาครับ นี่ครับ มันก็สิเริ่มตายนี่ครับ นี่นะครับ เริ่มตายไปนี่ครับ นี่ครับ มันเริ่มลอยคอขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่ นี่นะครับ ปลาที่ผมเจออยู่สระผมตอนนี้นะครับ ปลามันเริ่มลอยคอขึ้นมาคล้ายๆกับมันขาดอากาศหายใจนี่แหละครับผมพี่น้อง ตอนนี้คือผมเจอประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ น้ำก็เริ่มเอ่อล้นเต็มเลยครับ น้ำ 2 มื้อฝนตกติดต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ คือผมก็ศึกษามาจากใน YouTube นะครับ ที่เขาเจอปัญหาเวลาเลี้ยงปลาใหม่ๆ มือใหม่นะครับ ที่เจอปัญหาปลามันน็อกน้ำแล้วก็ฟูขึ้นมาแล้วก็ตายแบบนี้แหละครับนี่นะครับ ของผมตายประมาณสัก 20-30 ตัวนี่แหละครับ ผมเลิกงานมาตกใจเลยนะครับ ผมนึกว่ามันสิบ่เกิดกับผมนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมสิเฮ็ดการบ้านมาดีนะครับ เบิ่งข้อมูลจาก YouTube เกือบทุกช่องนะครับ ที่เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาหมอชุมพรนี่ครับ ผมนึกว่ามันสิบ่มีปัญหาหยังนะครับ นี่ครับ มันก็เริ่มลอยคอขึ้นมาแบบนี้แหละครับ นี่เริ่มตายนี่ครับ มันก็สิเริ่มลอยขึ้นมาแบบนั้นแหละครับ เห็นบ่ คล้ายๆกับมันขาดออกซิเจนแหละครับนะ เห็นบ่นะครับ และอีกจักหน่อยมันก็สิน็อกแหละครับนี่ ถ้าเฮาบ่เติมอากาศลงไปนะครับ ปลาบ่อนี่นะครับ ปลาที่ผมเลี้ยงนี่ ก็น่าสิตายเกือบยกบ่อแล้วครับผมเนาะ นะครับ ผมเบิ่งการแก้ปัญหาของมันนะครับ ใน YouTube นะครับ เขาบอกว่าให้โรยเกลืออันดับแรกนะครับ โรยเกลือรอบสระนี่นะครับ แล้วก็เติมออกซิเจนให้มันนะครับ นี่ครับ ผมกำลังสิต่อไดโวอยู่นะครับ เดี๋ยวน้องกำลังสิต่อมานะครับผม ให้มันน้ำมันพุขึ้นมานะครับผม เนาะ นี่ครับ ปลาตายเป็นเบือเลยนะครับผม ผู้นะครับ น็อกน้ำนะครับ ผมคิดว่าน่าสิน็อกน้ำขาดออกซิเจนนะครับผม เพราะว่าฝนมันตกบ่หยุดเลยเนาะนะครับ นี่ครับ ตายกองอยู่เลยเพียบเลยนะครับ ผมซื้อมาตัวละ 2 บาทนะครับ พี่น้องนี่ นี่ครับ อยู่พุ้นกันตายกองอยู่พุ้นนะครับ นี่ อันนี้ก็ตายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิเติมอากาศลงไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิใช้ไดโวแล้วก็ปั่นน้ำขึ้นมาเบิ่งนะครับผม ว่ามันสิดีขึ้นอยู่บ่นะครับผม เพราะว่าผมสังเกตเบิ่งน้ำมันเพิ่มขึ้นหลายนะครับ นะครับ คือปั๊มไดโว่นะครับ เดี๋ยว ผมไปยืมอยู่ข้างบ้านผมมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวสิได้ ติดตั้งปั๊มไดโว่นะครับ เพื่อ ให้มันเติมอากาศลงไปในน้ำนะครับผม เนาะ มันอาจสิถืกวิธีก็ได้นะครับผม เดี๋ยวอันนี้คือ ทดลองนะครับผม ผมกะบ่ได้แม่นมืออาชีพในการ เลี้ยงปลาด้วยครับ ผมบอกก่อนนะครับว่าผมมือใหม่นะครับผม ที่ผมเจอปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับพี่น้อง คือปลามันเริ่มฟูขึ้นมา มันเริ่มตายนะครับ มันเริ่มขาดอากาศ คือคนขาดอากาศนี่แหละครับผม ก็ต้องพยายามฮุบขึ้นเหนือผิวน้ำมาฮุบเอาอากาศนะครับผม แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราต้องเพิ่ม อากาศในน้ำให้มันพร้อมนะครับผม เพราะว่า แม่นหยังนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ถ้าฝนตกมาอีกนะครับ ปลาผมที่ตายยกบ่อแน่นอนนะครับพี่น้อง เนาะ ถ้าผมบ่เฮ็ดอย่างใดอย่างหนึ่งซอยมันนะครับผมเนาะ ผมเสียดายเงิน บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย นี่คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับผม นี่เริ่มลอยคอขึ้นมาเลยนี่ นี่ครับ นี่เริ่มลอยคอแล้วนี่นะครับ ที่เราต้องเจอคือนี่แหละครับ ปัญหาของมัน บ่แม่นว่าซื้อมาปล่อยแล้วจบนะครับ บ่แม่นนะครับ นี่แหละครับ บางคนก็บ่ฮู้เนาะ คนที่เขาทำคลิปออกมานะครับ ตามฟาร์มตามหยังที่เขาเลี้ยงนะครับ เขาเจอปัญหาเขาบ่ได้บอกเฮานะครับ เขาบอกแค่ว่าเขาเลี้ยงแล้วเขาได้เงินได้เงินนะครับ ทั้งๆ ที่เขาบ่ได้เว้าปัญหาออกมาเลยนะครับว่า เวลาเลี้ยงนี่มันเจอปัญหาหยังแน่นะครับผม แบบผมนี่แหละครับ มือใหม่หัดเลี้ยงนี่นะครับ เจอปัญหาแล้วนี่ ปลาตายพูกองน่องอยู่พูนะครับ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมกำลังสิติดตั้งปั๊มไดโว่นะครับ เพื่อ เอาอากาศให้มันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยครับ คลิปนี้เนาะ อาจสิ มีสาระจักหน่อยนะครับ ที่ผมเจอมาตอนนี้คือปลาผมตายนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเด้อครับเด้อ ตอนนี้คือปลาผมที่ปล่อยลงนะครับ 300 โตตอนนี้นะครับ เป็นปลาหมอชุมพรนะครับ ที่ผมทำคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมปล่อยปลาลงไปนะครับ พอนับมาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผม ฝนตกลงมา 2 มื้อติดต่อกันนะครับ ทำให้น้ำในสระผมนี่ครับ นี่น้ำในสระผมนี่นะครับ เพิ่มขึ้นหลายนะครับ นี่ครับ แล้วก็เกิดปรากฏการณ์นะครับ ปลานอกน้ำครับ นี่ตายเลยนี่ครับ ตายกองอยู่เลยนะครับ นี่แหละครับคือปัญหาของการเลี้ยงปลานะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุ รักษาปัจจัยหลักเลยนะครับนี่นะครับ ที่ทำให้ปลามันตายนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้คืออันดับแรกเลยนะครับ ผมหาปูนขาวมาโรยนะครับ เพื่อปรับ pH ของน้ำนะครับ แล้วก็สิเติมออกซิเจนลงไปในอากาศนะครับ คือน่าจะเฮ็ดเป็นน้ำพุนะครับ นี่ ตายกองเลยนี่ครับ นี่ ถามว่าผมเสียดายบ่ เสียดายครับ โตบักใหญ่เลยนะครับ ผมซื้อมาโตละ 2 บาทนะครับ นี่ ตายนะครับ นะ นะครับ ตายนะครับ ปลาก็เริ่มลอยคอขึ้นมาแล้วครับ นี่เริ่มลอยคอขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม เนาะ นี่ครับ วิธีแก้เบื้องต้นที่ผมเบิ่งใน YouTube นะครับกะเขาให้โรยปูนขาวนะครับ เบื้องต้นให้โรยปูนขาวก่อนนะครับ แล้วก็ เพิ่มออกซิเจนให้มันนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยว ผมกำลังต่อไฟน้ำ ปั๊มน้ำปั๊มไดโวอยู่ครับผมเพราะว่า ผมนะสั่งปั๊มโซลาร์เซลล์มาแล้วนะครับผมแต่มันยังมาบ่ถึงนะครับ ก็เลยสิใช้ตัวนี้ผมคิดไว้อยู่แล้วนะครับว่า มื้อใดมื้อนึงนะครับน้ำปลามันต้องน็อกน้ำแน่นอน เพราะว่าเฮาหนีบ่พ้นแน่นอนนะครับ ในพื้นที่ที่ผมเลี้ยงนี่คือมันฝนตกซุมื้อนะครับผม ปลามันก็เริ่มน็อกน้ำแหละนะครับผมนี่ขาดออกซิเจนนะครับ สิ่งที่ผมคิดไว้นะครับผมเนาะ นี่แหละครับพี่น้องมือใหม่นะครับคือผมนะครับ การเลี้ยงปลาบ่แม่นว่าสุ่มสี่สุ่มห้าซื้อมาแล้วก็เลี้ยงเลยครับเด้อ เราต้องศึกษาให้ละเอียดนะครับ ปัญหาของมันนะครับ แต่บางสำนักบางฟาร์มเขาก็บ่บอกนะครับ ว่าเวลาเราซื้อมาเลี้ยงแล้ว มันสิเกิดหยังขึ้นแน่นะครับ เขาถ่ายเฉพาะตอนที่เขาจับขายนะครับ ตอนที่มันใหญ่แล้วนะครับ ตอนที่มัน เล็กๆนี่นะครับ เขาบ่บอกปัญหานะครับ คือตอนนี้คือผมเจอ เลยคือปลาตายนี่ครับปลานอกน้ำตายนะครับ ปลาในสระผมนี่แหละสระน้อยผมนี่แหละ ดีอยู่อย่างหนึง ผมไม่ได้ลงหลายนะครับ ผมลงแค่300โตนะครับ เป็นเงิน600บาทนะครับผมแต่ว่าผมเสียดายนะครับ เดี๋ยวสิพยายาม แก้ปัญหาเบื้องก่อนนะพี่น้องเนาะมันสิดีขึ้นอยู่บ่นะครับปลาก็เริ่มลอยคอฟูขึ้นมานะครับ นะครับ น้ำก็มาแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเติมออกซิเจนให้มันนะครับ ผมนั่นละ นะครับนั่นละครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้องเติมออกซิเจนให้มันนะครับ ผม นี่ครับเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นอันนั้นขึ้นมาด้วยครับ เป็นสายยางขึ้นมา เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน นี่ครับเราต้องเติมออกซิเจนให้มันนะครับนี่ครับ นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังติดตั้งปั๊มไดโวอยู่นะครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่งนะครับ ว่าปลามันสิดีขึ้นอยู่บ่นะครับ มันสิไข้ขึ้นอยู่บ่นะครับ มันสิมีอากาศอยู่บ่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอจักหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับมื้อนี้ ผมเลิกงานมาผมก็ตกใจนะครับปลาผมตายผู้กองนองอยู่เลยนะครับ ผม ลงไป300ตัวจักสิเหลือเท่าใดครับ ผมอ่ะเหลือซ้ำใดก็ซ้ำนั่นเนาะ เพราะว่าผมกับมือใหม่นะครับ ผมยังบ่เคยเลี้ยงปลาเลย ผมก็บอกตรงๆนี่แหละเนาะ ผมก็หาเลี้ยงเป็นเทื่อแรกนะครับ แล้วก็เจอปัญหานะครับ ผม นี่แหละครับ เนาะก็พี่น้องเกษตรกรท่านใดหรือFC นะครับที่เลี้ยงปลาหมอชุมพรและเจอปัญหาคือผมนะครับ รบกวนนะครับ คอมเมนต์มาบอกผมแหน่เด้อว่าต่อไปนะครับ มันสิมีปัญหาหยังอีกเนาะ เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาหมอ ปลาหมอชุมพรนี่ ปลาเข็งใหญ่บ้านเฮานี่แหละครับผม มันสิเกิดหยังขึ้นอีกนะครับ ผมยังสิได้หาวิธีแก้นะครับผมเนาะ นะครับ นะครับ น้ำก็มาแล้วนะครับ นะครับ ครับ ต้องให้มันเป็นแบบประมาณนี้แหละครับ นี่ นี่แหละครับ นี่แหละครับ ต้องให้มันประมาณนี้นะครับ เปิดไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงก็ได้นะครับ ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับผม นี่แหละครับ เติมอากาศให้มันนะครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวต้องหาหยังมัดแม็ก มัดไว้เลย นี่แหละครับ นี่แหละครับ สระน้อยผมกะประมาณนี้แหละครับ พอดีว่าผมสั่งปั๊มโซลาร์เซลล์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าถ้าผมสั่งของมันมาถึงนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตัวนี้คือผมไปยืมปั๊มไดโวจากข้างเฮือนมานะครับผม เพื่อมาเติมอากาศให้มันก่อนนะครับ นี่ครับ บรรเทาให้มันแบบ ให้มันมีอากาศก่อนเนาะ นะครับผม ผมฝากนะครับ พี่น้องเฮา FC เฮานะครับ ที่เลี้ยงปลาหมอแล้วเจอปัญหานะครับ วิธีแก้ ควรสิแก้แนวใดนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ตอนนี้คือผมเจอปัญหาคือปลามันน็อกน้ำนะครับผม ต่อไปมันจะมีอาการหยังอีกนะครับ รบกวนคอมเมนต์มาบอกผมแน่นะครับเด้อ นะครับ นะครับ ตอนนี้คือนี่ครับ เปิดปั๊มดูดไดโวขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเพิ่มออกซิเจนให้มันนะครับผม นี่แหละครับ ให้มันวน ให้น้ำมันวนนะครับ วน นี่ครับ เปิดทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ เพื่อเติมอากาศให้มันนะครับ ให้น้ำมันวนนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าน้ำมันต้องซึมมาจากใต้ดินแน่เลยนะครับผม เนาะ ฝนก็ตกมาสองมื้อติดต่อกันนี่จบเลยนะครับผม น้ำฝนลงหลายนะครับ หรือมันอาจสิมีอีกหลายสาเหตุแนวใดกะพี่น้องเฮา FC เฮานะครับ ฝากคอมเมนต์มาบอกผมเลยเด้อครับเด้อว่า ตอนนี้คือปลาผมมันตายนะครับผม เนาะ ลักษณะคือมันก่อนที่มันสิตายคือมันลอยคอขึ้นมาฮุบเอาอากาศนะครับ แล้วก็เริ่มทยอยตายลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คือแก้ไขเบื้องต้นคือนี่ครับ ผมก็เพิ่มอากาศให้มันนี่แหละครับ เฮ็ดน้ำตกนี่ครับ เนาะ มันน่าจะดีขึ้นนะครับผม นะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดน้ำให้มันแล้วนะครับ เปิดเป็นน้ำวนนะครับ เพื่อเติมอากาศลงไปในน้ำนะครับผม มาเบิ่งนะครับพี่น้องว่ามันสิดีขึ้นอีกอยู่บ่นะครับ มันสิดีขึ้นบ่นะครับ ปลามันสิลอยคอขึ้นมาอีกอยู่บ่นะครับผม ตอนนี้คือผมเติมน้ำลงไป เฮ็ดน้ำเป็นน้ำวน เฮ็ดเป็นน้ำตกไปนี่นะครับ เพื่อเติมอากาศลงไปในน้ำนะครับผม ผมคิดว่าตอนนี้คือปลาผมเนี่ยมันขาดอากาศนะครับผม ค่า pH ของน้ำมันอาจสิต่ำนะครับ เนาะ ออกซิเจนในน้ำมันอาจสิบ่มีนะครับผม สิ่งที่ผมคิดนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยนี่แหละครับ ต้องแก้ไขประมาณนี้นะครับ เนาะ เบิ่งนะครับพี่น้องว่ามันจะดีขึ้นอยู่บ่นะครับผม นะครับ นะครับผม คลิปนี้นะครับ ผมกะมีสาระมาฝากพี่น้องนะครับ พี่น้องเฮานะครับ FC เฮานะครับ ที่เป็นมือใหม่นะครับ อยากเลี้ยงปลาหมอพันธุ์ชุมพรหรือพันธุ์ต่างๆนะครับ คือปลาเข็งบ้านเฮานั่นแหละนะครับ คือเลี้ยงมาซื้อมานะครับ บ่แม่นว่ามันสิรอดเลยเด้อครับ บ่แม่นนะครับ ท่านคิดผิดนะครับผม นอกจากว่าซื้อมาแล้วโตใหญ่เลยปล่อยลงไปเลยนะครับ อันนั้นโอเคนะครับ แต่ผมเจอปัญหาตอนนี้นะครับ คือผมซื้อลูกปลามาแล้วเกิดปลามันน็อกน้ำนะครับ ปลาหมอนี่นะครับ ตายเป็น 20-30 โตเลยนะครับ ซื้อมา 300 โตจักสิเหลือเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้คือนะครับ ผมพยายามหาทุกวิถีทางนะครับ ให้ปลาผมรอดนะครับผม ตอนนี้คือผมเติมออกซิเจนในน้ำกับประมาณนี้ เฮ็ดเป็นน้ำพุนะครับผมเนาะ เนื่องจากว่าผมสันนิษฐานว่าฝนที่มันตกมา 2 มื้อติดต่อกันนะครับ มันอาจจะเป็นไปได้นะครับ น้ำในสระผมมันขึ้นเร็วนะครับ เป็นไปได้ออกซิเจนอาจสิบ่พอนะครับ ตอนนี้ก็พยายามเติมอากาศลงไปนะครับผมเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ FC ครับ สวัสดีครับผม